เดี๋ยวพี่น้องครับผม มันมันเห็ดปวกตาบนะครับ หอมพี่น้อง ยุงกระไหลเด้อครับเด้อ สายล่าดับแนวอีสานอินดี้มาแล้วครับพี่น้อง กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเมื่อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาหาเห็ดพี่น้องครับผม มาหาเห็ดคือเก้าแล้วพี่น้องครับผมช่วงนี้ก็เป็น ฤดูการหาเห็ดนะครับเนาะ สิหมานหรือว่าหมานกะทะเบิ้งทะรุ่นพี่น้องหมายของเฮาเมื่อนี้ก็สิเป็นหมาย อ่างเก็บน้ำแม่ตีบนะครับเนาะหมายของเฮานะครับจังหวัดลำพูนเฮาเนี่ยแหละพี่น้องครับผม จังไดกะทะเบิ้งทะรุ่นเนาะครับเนาะว่าสิหมานหรือบ่หมานพี่น้อง อี พี ที่แล้วก็ไป ดอยขะม้อนะพี่น้องครับผม มาเบิ่ง อี พี นี้นะครับเนาะมามาโคก อ่างเก็บน้ำแม่ตีบนะครับเนาะ จังใดจังใดกะ ถ้าเบิ่งทะรุ่นซอยกันนะครับเด้อหาจิบเห็ดซอยกันครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากลับไปเลยนะครับเนาะ ไปเลยครับ สำหรับบรรยากาศใหม่เฮากะ เปียกดีขนาดพี่น้องครับผม ไม่รู้ว่าสิหมันหรือบ่หมันนะครับเมื่อนี้นะ พาพี่น้องมาแต่เช้าๆพี่น้อง เห็ดอย่างพี่น้องครับผมอยู่โพนปวก เป็นเห็ดตะไคร้ครับผม เห็ดตะไคร้ดอกแรกครับผม ได้อยู่นะครับเนาะ ดอกน้อยๆนะครับ มาเบิ้งพี่น้องครับผม เป็นเห็ดตะไคร้ดอกที่สองครับผม อืมดอกนี้ดอกไงพี่น้อง นี่ครับ ให้แม่บ้านตำป่นนะครับเนาะ เมื่อนี้แม่บ้านก็บ่ได้มานำนะครับเนาะ พักเมื่อยก่อนมาท่านว่า นี่ครับดอกที่สาม หอมๆครับพี่น้อง ข้างไหนก็หาซอยกันนะครับเด้อ อันนี้ก็เป็น สมมงพี่น้องนะครับเขาเจ้าเด็ดเอา มาเบิ้งพี่น้องครับผม อาจจะเป็นเห็ดปวกนะพี่น้อง เป็นเห็ดปวกนะครับพี่น้อง ปื๊ดดอกบักแง่พี่น้องครับผม ดอกนี้เป็นเห็ดปวกตาบพี่น้องครับผม ปาด หอมพี่น้อง เมื่ออีกดอกหนึ่งพี่น้องครับผมเป็นเห็ดตะไคร้ครับ กำลังเป็นจีครับผม ปาดพี่น้องครับผม ใต้ใบไม้ไป อันนี้จีน้อยครับผม ได้อยู่ครับ คาดว่าในพ่อเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ เป็นเห็ดปวกครับพี่น้อง มึงดอกนี่เป็นเห็ดอย่างพี่น้อง เป็นเห็ด ตะไคร่นะครับ มึงครับผมดอกใหญ่ๆครับ โอ้หอย หอยกินพี่น้อง ดอกงามๆอยู่ด้วยนะครับผมนุ่มๆอยู่ครับ อู้อีกดอกนึงคุณพี่น้องครับผม เบิ้งดอกนี้ครับ หน้าเขียวๆเลยนะครับนะแต่ว่าแมงหอย หอยกัดพี่น้อง เบิ่งฟังนี่พี่น้อง ปื๊ดดอกมันไงพี่น้องครับผม เป็นเห็ดตะไคร้ครับผม เพิ่งมันสิวายบ่ โอ้เริ่มอ่อนพี่น้องครับผมน้ำขัง แต่ก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าอย่าดิ้นแหงเท่านั้นแหละ เพิ่งพี่น้องครับผม คาดว่าจะเจอเห็ดปวกพี่น้อง ปาดพี่น้องครับผม เห็ดปวกครับผม นี่ครับเห็ดปวกพี่น้อง นี่ครับ เห็ดปวกกำลังทั้งขึ้นพี่น้องครับผม เบื้องขาเพิ่นพี่น้อง ดอกจุ่มๆกับดอกบานน้อยนึงนะพี่น้อง หนึ่งดอกนี่พี่น้องครับผมเขียวอุ้มลืมเลยครับ คือดอกงามครับพี่น้อง มึงดอกนี้พี่น้องครับผมดอกจุ่มๆครับ พ่อหมูเห็ดปวกพี่น้องครับผม พ่อหมูเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง เอาเอาเอาไปเบิ้งพี่น้องครับผม ได้หลายได้หน่อยนะครับ ที่มีจากดอกพี่น้อง โชคดีแล้วมั้งเนี่ย ปาด จากดอกครับนะ ห้าดอกครับพี่น้อง หกดอกพี่น้อง เคลียร์บงก่อนนะครับเนาะ เห็ดปวก พ่อเห็ดปวกหกดอก ถือว่าดวงดีนะพี่น้องนะครับ มึงขาพ้นพี่น้อง ขูดดินออกนะครับเนาะเพื่อมันล้างง่ายพี่น้องครับผม กลับไปบ้านได้ล้างง่ายนะครับเนาะ ภาวนาให้มันพ่อถ้าเห็ดปวกแล้วครับเด้อ เห็ดพี่น้อง เห็ดปวก หกดอกล้วนๆนะครับนะ ดอกงามพี่น้อง เอาเริ่มหมานแล้ว เบิ่งฟังนี่พี่น้องครับผมเป็นเห็ดนี่อย่าง โอ้เห็ดตะไคร้พี่น้อง ดอกเริ่มเฒ่าแล้วพี่น้องครับผมดอกนี่ แต่ว่าก็ได้อยู่ บ่ขี้ได้นะครับนะก็ถือว่าสดจนมันถึกฝนพี่น้องครับผม บรรยากาศ ตอนนี้โอ้พี่น้องครับผม บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกนะครับเนาะ ผมเห็นเห็ดปวกพี่น้อง ปาด เห็ดปวกตาบพี่น้องครับผมปวกตาบพี่น้อง ปาด พ่อเห็ดปวกตาบพี่น้อง ปอด พี่น้องครับ เพียพี่น้องครับผม มันมันเห็ดปวกตาบนะครับนะ พืด เอาขอให้มันมันแบบนี้ไปตลอดนะครับเนาะ นี่ครับผลงานเขา เห็ดปวกเริ่มมาแล้วพี่น้อง อีกดอกหนึงอยู่หันพี่น้องครับผม เป็นเห็ดตะไคร้ครับผม ไปเอาครับผมไปเอา ดอกงามๆ เห็ดตะไคร้เห็ดปวกตาบ เบิ่งพี่น้องฟังนี่ สองดอกปาด เป็นเห็ดเนี่ย ปาดเป็นเห็ดตะไคร้พี่น้องครับผม เห็ดตะไคร้ครับ นี่ครับผม หอมพี่น้อง ป๊าดเห็ดปวกดอกนี่ใหญ่แหงพี่น้องครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างขึ้นไปน้ำเริ่มเริ่มสันภูแล้วพี่น้องครับผม ไปจัง เกี่ยวลงมานะครับเนาะ เพื่อพ่อเห็ดปวกอีกพี่น้องครับผมไปเบิ่งกันครับ ทางใดก็ย่างหาซอกันเด้อครับเด้อ พ่อเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง ป๊าด มันมันครับผม มันมันเด้อพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้องครับผมผมจะเชียร์ให้เบิ่งนะ นี่ครับดอกแรก นี่ครับน้อยๆนี่แม่นเบิดเด้อนะ นี่ครับผมเป็นเห็ดปวก มันมันครับพี่น้องมันมันมื้อนี้ อืม ยังบุบดนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เบิ้ง เลาะนี่ก่อนพี่น้อง โอ้ถ้าฝนลงยางเลาะปลาเราเด้อพี่น้องครับผม พ่อเห็ดปอกอีหลีครับ ถือว่าดวงนะครับนะ อี พี ก้อนท่านกับพ่ออยู่ดอยคำหม้อพี่น้องครับผม อี พี นี่มาเบิ่งอยู่อ่างแม่ตีบครับ เอ้า เป็นเห็ดปวกส่วนหลายนะครับเนาะ มันหมานพี่น้อง มองเดียวกับ สิบดอกครับผม เบิ่งเห็ดตะไคร้ดอกนี้พี่น้อง โอ้หมดแมงกัดเนาะครับเนาะดอกนี้ ก็ได้อยู่ โอ้ขี่ไล่พ้นพี่น้องครับผม บีเอาไว้เป็นเสี้ยครับ อีกดอกหนึ่งคุณนะพี่น้อง เดี๋ยวไปดอกบักแง่ครับผมมันมันจะเป็นเห็ดนี่ยัง ป๊าดพี่น้อง เป็นเห็ดตะไคร้ครับผม เห็ดตะไคร้ดอกใหญ่ๆปวกก็ขึ้นพี่น้องครับผม ของมักเพิ่นมันหอม ยุงกระไหลเด้อครับเด้อ จีเห็ดตะไคร้พี่น้อง ข้างล่างอีกครับ เอา จีบอกไงพี่น้อง จีน้อยจีใหญ่ปนกันนะครับเนาะ อู้เพียบพี่น้องครับผม ถึงจีถึงดอกนะครับนะ เอาจีก่อนพี่น้อง มีดอกครับ มันมันพี่น้อง คาดว่าสิพ่อเห็ดปออีกพี่น้อง น่าจะดอกหนึงนะครับเนี่ย เห็ดปวกดอกหนึง นี่ครับ เห็ดปวกดอกงามๆนะครับนะ อ่อนๆ เบิ่งดอกนี่พี่น้องมันเห็ดนี่หยัง อืม ตายเบียร์นะครับเนาะ สาดปิ้งเลยพี่น้อง พี่น้อง โอ้พ่อมองละดอกครับผม มองละดอกสองดอกนะครับนะ เอาถือว่าหมันหมันพี่น้องครับผมมองละดอกสองดอกก็เอา เป็นเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง ปาด เป็นเห็ดปวกครับผม มองนี่ก็ดอกเดียวอีกพี่น้อง ดอกเดียวสดๆไม่ไหมนะครับนะ ปาด เห็ดปวกหลายไป มันครับ ผม มันเป็นเห็ดยัง เห็ดปวกหรือเห็ด ตะไคร้ครับ โอ้เป็นเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง นี่ครับ มันมัน โอ้เห็ดปวกหลายพี่น้องครับผม มาเบิ่งพี่น้องแม่นเห็ดปวกบ่พี่น้องครับผม เดี๋ยวมาจากไกลๆนะครับนะ โอ้โหแม่นอีหลีพี่น้องครับผม เป็นเห็ดปวกอีหลีปวกตาดครับปวกตาดไง เห็ดปวกหลายพี่น้อง ฝนฝนลง เบิดมือเบิดคืนนะครับเนาะ เห็ดปวกมักเกิดน้ำชื้นๆนะพี่น้อง โอ้ หมูเห็ดปวกวายพี่น้องครับผม เสียดาย วายที่หมด คาดว่าสิพอแล้วพี่น้อง เห็ดปวกตาดอีกแล้ว นี่ครับ หอยก็ หอยก็กัด โอ้ มันหมันพี่น้องอีพีเนี่ย ห่อนพี่น้องครับผม เศร้าหำหับแล้วพี่น้อง ป๊าดเห็ดยังนะพี่น้อง เห็ดอีหยังเนี่ย นี่ว่าเห็ดปวกเด้อ ป๊าด เห็ดปวกอีหลีครับ เห็ดปวก เฮ้ยเกือบสิวายแล้วพี่น้อง นี่ครับ เกือบจะไว้ ได้อยู่ครับผม แกงแซ่บๆครับ มีคนเห็ดทำฟันพี่น้องนี่ครับ <laughs> มัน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  เบิ่งพี่น้องครับผมมันแม่นเห็ดบ่ มันแม่นเห็ดปวกบ่พี่น้อง โอ้ เห็ดปวกอีหลีครับ โอ้เกิดในซอกในหลืบพี่น้อง ดอกนี่ นุ่มๆอยู่นะพี่น้องแต่ว่าพวกมดพวกแมงเจาะมัน มาเบิ่งพี่น้องครับผม ผมเห็นเห็ดนี่อย่างพี่น้อง นี่ครับ เป็นเห็ดนี่อย่างโอ้เห็ดตายเบี้ยพี่น้องครับผม นึกว่าเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดตายเบี้ยครับ ครับผมคาดว่าสิพ้อเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง อยู่จอมปลวกเลยนะครับสามดอก จอมปลวกเลยครับพี่น้อง มันหมานพี่น้องครับมัน สามดอกนี่งามแหงพี่น้อง เกิดสามดอกนะครับ พ่อมองแล้วดอกสองดอกสามดอกพี่น้อง ถือว่าหมานนะครับนะ คาดว่าสิพ้ออีกแล้วพี่น้อง น่าจะดอกเดียวนะครับดอกเนี่ย นี่ครับ เห็ดปวกพี่น้องครับผม แรกๆได้แต่เห็ดไอ้นั่นพี่น้อง แรกๆได้แต่เห็ดตะไคร้ นี่เห็ดเบี้ยนะครับเนาะ ครับผม สำหรับ อี พี นี้นะครับเนาะ กาหมานเห็ดปวกพี่น้องครับผมส่วนหลายนะครับนะ นี่ครับได้เครื่องกระตาพี่น้อง เห็ดปวกแล้วก็เห็ดตะไคร้นะครับเนาะ ก็สิหาอ้วยกลับลงไปหารถพี่น้องครับผม หาอ้วยกลับลงไปหารถแล้วก็ สิถอยแล้วนะครับเนาะ ได้พออยากพอกินแล้วล่ะพี่น้องพูดนะ กระตากับบ่แม่นกระตาน้อยๆเด้อครับเด้อ กระตาบอกไงครับผม สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็หมานเติบหนึ่งพี่น้องครับผม เพราะเห็ดปวกหลายครับผม สำหรับบรรยากาศเมื่อนี้กับมันก็ เป็นสีเปียกๆพี่น้อง บรรยากาศก็เปียก ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับเนาะ มันก็เลยขึ้นดีพี่น้องครับผม เดี๋ยวรอแดดออกนะครับเดี๋ยวผมสิพามาซ้ำเบิ่งพี่น้องครับผมว่าสิ ว่าสิได้อีกบ่นะครับเนาะ ตามจริงเห็ดปวกมันก็ออกปีละเที่ยแหละพี่น้องแต่ว่า ย่างหาอยู่หมองไม่พี่น้อง เพื่อหมันนะครับเนาะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยว ผม พามาพ่อแม่พี่น้องมาหาเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับเนาะผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับนะสำหรับเมื่อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้ที่ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ